ผม ชาวี หลานชายคนเดียวของตระกูลอมราภรณ์ ผมแอบรักเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่ออารยา สาวน้อยที่คุณย่าของผมเก็บมาเลี้ยง แต่ผมต้องกลั่นแกล้งเธอสารพัด เพียงเพราะคุณแม่ของผมเกลียดขี้หน้าเธอ แต่เธอก็ยังยอมเล่นกับผม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอมันก็แค่เด็กที่คุณย่าเก็บมาเลี้ยง
ทำไมเธอต้องทำกับเราขนาดนี้ด้วยอ่ะ
คุณย่า
นี่ชาวี แกล้งน้องอีกแล้วนะ ไม่ต้องแกล้งน้องทุกวันด้วย
ผมเกลียดอารยา ผมจะไปต่างประเทศ อารยา ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีกต่อไป
น้ำชาค่ะคุณย่า
ขอบใจนะ อารยา
เซอร์ไพรส์ครับคุณย่า
อืม มาแล้วเหรอ
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมาก
ไม่ได้ ผมรักอารยาไม่ได้ เธออีกแล้วเหรอนางอารยา
ชาวี มานี่สิ
ลูกติ๊กมานี่สิ
ว่าไงคะ
เอาของไปเก็บ
ได้ค่ะ
ในเมื่อหลานทั้งสองอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว ขยับมาใกล้ๆย่า
ครับคุณย่า
ย่าอยากจะให้ ให้ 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 ยกเท้าขึ้น
อุ้ย ขอโทษครับคุณย่า
อ่ะ มาต่อนะ ย่าอยากจะให้เราทั้งสองเนี่ย แต่งงานกัน อยู่กินกันแบบสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ชาวี่ทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้อ่ะดีๆไม่ยอมไม่ยอม
ดีดี้มาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
งั้น ย่าให้สองล้าน
ไม่ครับคุณย่า
สิบล้าน
คุณย่าครับ คือ
ถ้าอย่างนั้น มรดกทั้งหมดเนี่ย ย่าจะยก
ตกลงครับ
ชาวี่คุณทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงหลอกให้ฉันรักแล้วกลับมาแต่งงานกับคนต่ำอย่างมัน
ดีดี้ถึงยังไงถ้าไม่มีคุณผมก็ต้องแต่งงานอยู่ดีเพราะผมจะ
ชอบชอบอะไรกูชอบมันเหรอชาวี่
อารยา ชาวี พาย่าไปร้านตัดชุดสิ ชุดแต่งงานของหลานทั้งสองเนี่ย จะต้องดูดีที่สุด
ฉันรีบไม่ยอมให้นางนั้นเป็นพี่สะใภ้เด็ดขาด ขอบใจมากนะที่โกรธแทนพี่
เราต้องทำอะไรสักอย่างค่ะพี่ดีดีสกายหาหญิงแม่ไป
ว่าไงจ๊ะคุณลูก ตอนเนี้ยปารีสอะอากาศดีดี ผู้ชายอะก็แซ่บแซ่บ
คุณแม่ค่ะมันไม่ใช่ประเด็นคือหนูมีเรื่องสำคัญจะบอก อย่างนี้แหละค่ะคุณแม่เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้
แม่ว่าแม่เข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้ว <laughs> เอางี้แม่คุณลูก ทำไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องได้ด้วยมนต์
คุณแม่อย่าบอกนะคะว่า
ใสใส
Delivery
<laughs> แล้วมันเป็นยังไงล่ะคะคุณน้อง
เดี๋ยวน้องเข้า ไอ จี แป๊บนะคะคุณพี่ อ๋อเจอแล้วอันนี้ละค่ะ
อ๋อ
หัวรักหัวหลง
ว่าแต่เราต้องทำยังไงกันบ้างคะ
นี่เลยนะคะคุณพี่เดี๋ยวเราอ่านรายละเอียดทั้งหมดนะคะ งั้นน้องกดสั่งเลยนะคะ อุ๊ย สงสัยของจะมาแล้วค่ะคุณพี่
ตกติ๊ก ตกติ๊ก ชักช้าจริงเลย
หายหัวไปไหนของมันเนี่ย อุ๊ยตุกติ๊กนี่หายหัวไปไหนของมันเนี่ย
Hey, you know what? I got something to tell you, baby. Ah. The sweetest thing is right here for you.
โทลี่ฮะ โทลี่โทลี่ อ้าว มาพอดีเลยไพโรจน์ ช่วยไปเอาของให้ฉันหน่อยสิ ได้ค่ะได้ค่ะ อืม ได้ค่ะคุณชอลลี่ ดีมากเลยจ้ะไพโรจน์รวดเร็วว่องไว เดี๋ยวผมขอทำขอตัวทำสวนก่อนนะฮะ จะเจอกันนะจ๊ะคืนนี้
ชอลลี่
โอ้ได้แล้วค่ะคุณพี่ ได้เลยค่ะคุณพี่
หัวใจเป็นของกู ร่างกายเป็นของกู เซลฟี่แต่กับกู featuring แต่เพียงกู บ้านเป็นชื่อกู รถเป็นชื่อกูโฉนดที่ดินโอนให้กู หุ้นในบริษัทยกให้กู ชาวี เสร็จฉันแน่
ดีดี้
ชาวี
คุณทำอะไรอ่ะ
เปล่านะคะ ดีนี่ก็แค่จุดเทียนอโรมาเทอราพีให้ห้องมันหอมๆก็เท่านั้นเองค่ะ
เหรอแล้วนั่นล่ะคืออะไร
นี่นี่มันก็แค่ตุ๊กตาที่ฉันปั้นเล่นก็เท่านั้นแหละค่ะ คุณไม่เคยได้ยินเหรอ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
แล้วไป งั้น ราตรีสวัสดิ์นะ ดีดี
คุณนายค่ะชาวี
นี่ดีดีจะทำของใส่เราเหรอเนี่ย ไม่ได้การละ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ชาวี อยู่ไหนเนี่ย อ้าวไพโรจน์เห็นชาวีบ้างไหม ฮะ ชาวี ทำไมคุณทำแบบนี้
นี่ ดีดี นี่พระนี่เจ้านะ สำรวมหน่อยสิ ไม่มีใครสั่งใครสอนหรือไง
หลวงพี่ ทำไมหน้าหลวงพี่ซีดจังอะคะ
อาตมาอาพาธนิดหน่อยนะโยม
เอ้าแล้วทำไม
นี่ ยังไม่หยุดอีก
นี่ โยมดี้ บางเวลาความรักก็เพิ่มขึ้น บางเวลาความรักก็ลดลง บางเวลาก็ไม่มีเลย ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ไปเป็นธรรมดา สังเกตใจตนเองทุกคนก็ย่อมเห็นความจริงนี้เป็นประจักษ์ เพราะความเปลี่ยนแปลงในใจตนเองก็มีอยู่เช่นกัน มิใช่ว่าเพียงแต่ผู้อื่นเท่านั้น แต่มันเป็นไปเอง เพราะเป็นอนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา ผู้ไม่รู้ทันตามความจริง ไปยึดมั่นถือมั่น จะให้เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ ย่อมเป็นทุกข์กับความไม่สมหวัง เพราะความรักที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงนั้น แต่ผู้รู้ทันตามความเป็นจริง เรื่องความรักนั้นเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเป็นเช่นนั้น ย่อมไม่เป็นทุกข์กับความไม่สมหวัง ไม่ควรปล่อยตนให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งความรัก เพราะการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักเป็นเรื่องทรมาน และเรื่องที่จะบังคับมิให้พลัดพราก ก็เป็นสิ่งสุดวิสัยที่ทุกคนจะต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ที่พอใจไม่วันใดก็วันหนึ่ง
เข้าใจแล้วค่ะหลวงพี่
อย่าติดอยู่ในสิ่งที่เรารักหรือไม่รัก การพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเป็นทุกข์ การพบเห็นแต่สิ่งที่ไม่รักก็เป็นทุกข์ มา ปิเยหิสมาคันจิ อัปปิเยหิกุทาจนัง ปิยานังอทัสสนังทุกขัง อัปปิยานันจะ ทัสนัง
ไม่โดน
แววตาเธอบอกไม่เหลือเยื่อใย เลยอยากจะทิ้งกันไป
ซ้ำ
ผมเกลียดอารยา
กับใคร
ผมจะไปต่างประเทศ
ที่ใจนั้นต้องกา
อารยาฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีกไปแล้ว
ร น้ำเสียง
เอ้ยไม่ได้
ซ้ำ
เปลี่ยนไปเหมือนเย็นชา
ผมเกลียดอารยาผมจะไปต่างประเทศ
แค่รอให้ถึงเว
อารยา ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอต่ออีกไป
ลา หยุดเดินสัก
ผมเกลียดอารยา
ทีก็เท่านั้น
ผมจะไปต่างประเทศ
ความรักที่เคยมี
อารยา ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอต่ออีกไป
วันนี้ตายลงไป เมื่อไร ฉันจะยอมรับ ทำไมต้องรักเขาทั้งที่เขาใจร้ายทำไมยังดึงดันทั้งที่รู้ว่าสายไม่เจ็บไม่จำสักทีไม่คิดไม่คิดสักทีเลยใช่ไหม
หัวใจเป็นของกู ร่างกาย หัวใจเป็นของกู
ทำไมต้องรักเขาให้ใจเราอ่อนล้าทำไมไม่ยอมฟังยังจะทนคนอย่างเขาเพื่ออะไรรักที่มีแต่น้ำตา
ไม่ไหว หัวใจเป็นของกูร่าง
เสียได้เวลาให้เขารังแกใจ
เฮียมึงขับกันอีกแล้วว่ะ เมื่อไหร่กูจะได้เนี่ย
ความจริง ไม่อยากจะเห็นหน้าเธอ
มึงกูร้อน
เกลียดสิ่งที่ต้องมาเจอ คือการรักเธอทั้งที่เปลี่ยน
โอ้นี่
ยังไง ใจเธอไม่คิดจะเปลี่ยน
อย่าเพิ่งเอา
ทำไมยังต้องวน
ให้พี่เขาถ่ายไอ้เขาถ่ายกันอยู่
เวียน ยังหวังว่าเธอจะรักฉันความรักที่เคยมี
หัวใจ
วันนี้ตายลงไป
บอกเลยมันนานถ่าย
เมื่อไร
เออใช่
ฉันจะยอมรั
เหรอ
ก
แล้วนั่นล่ะ
ทำไมต้องรักเขาทั้งที่เขาใจร้ายทำไมยังดึงดันทั้งที่รู้ว่าสายไม่เจ็บไม่จำสักทีไม่คิดไม่คิดสักทีเลยใช่ไหม
ซ้ำ
ทำไมต้องรักเขาให้ใจเราอ่อนล้าทำไมไม่ยอมฟังยังจะทนคนอย่างเขา
ใสใส เดลิเวอรี่
เพื่ออะไรรักที่มีแต่น้ำตา
สาม
เสียดายเวลาเขารังแกใจ
อ่าหนึ่งสองสาม
กูพูดก่อนเหรอ อันนี้ไม่ต้องพูดแล้ว
พูดดิ
มึงกับพูด เดี๋ยวน้องเข้าไอจีแป๊บ
ลืม นี่ เออ มาพอดีเลยไพโรจน์ ช่วยไปเอาของข้างใน